ต่อไปขอเชิญคุณ Sakon Soontornvanichkit ครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผม Sakon Soontornvanichkit สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัด Pathumthani เขตสี่จากพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานที่ได้ร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ฉบับของสสเซียจำปาทองและสสวันวิภาไม้สน เพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกลครับ ซึ่งผมเห็นว่าพรบนี้จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องแรงงานในทุกระดับครับโดยในวันนี้ผมในฐานะกรรมาธิการการสาธารณสุขนะครับ ก็จะมาสะท้อนปัญหาการทำงานของบุคลากรในวงการสาธารณสุขนะครับ เพื่อให้สมาชิกทุกท่านได้เห็นว่ามีปัญหาที่มีอยู่และโหวตสนับสนุนผ่านพรบฉบับนี้นะครับ โดยในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ กลุ่มลูกจ้างและพนักงานกระทรวงสาธารณสุขสี่ภาค เพิ่งเข้ามายื่นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขให้พิจารณาบรรจุบุคลากรสายสนับสนุนเป็นลูกจ้างประจำ เหตุเพราะค่าแรงไม่เพียงพอครับท่านประธาน เขาใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ เมื่อพิจารณาจากรายละเอียดแล้วก็พบว่ามีจำนวนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คนทั่วประเทศ ที่ยังเป็นลูกจ้างรายเดือน และทั้งๆที่บางคนนะครับเคยทำงานมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ได้เงินเดือนเพียง เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนและทุกเดือนก็ถูกหักเงินส่งประกันสังคม ทำให้เงินเดือนไม่พอใช้นะครับ เขาจะบรรจุเป็นข้าราชการก็บรรจุไม่ได้ เพราะว่าไม่มีวุฒิ เขาขอให้อย่างน้อยบรรจุเป็นอัตราของลูกจ้างประจำก็ยังดีนะครับ เพราะถ้าเปรียบเทียบกับลูกจ้างประจำที่อายุงาน ยี่สิบ ปี ก็จะมีรายได้ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือน จะเห็นว่าความลำบากต่างกันมากเลยครับ ทุกวันนี้นะครับ ค่าครองชีพของคนไทยนะครับ ก็โตขึ้นทุกๆปีนะครับมีทั้งอัตราเงินเฟ้อและค่า จี ดี พี ที่สูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าค่าแรงของบุคลากรของเราเนี่ยโตไม่ทันนะครับ ก็จะเท่ากับว่าเขาจะจนลงโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่า รายรับเนี่ยไม่พอกับรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นในทุกปีครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกจาก ฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลเองก็ควรจะต้องสนับสนุนพรบฉบับนี้ผ่านวาระนะครับ ขอสไลด์นะครับ ท่านลองไปเปิดเว็บไซต์นะครับของพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนจำแกนนำจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้ดูก็ได้นะครับ ก็จะพบว่ามีนโยบายด้านเศรษฐกิจว่านโยบายเพิ่มรายได้ภาคแรงงานและการจ้างงานตามหลัก ทุนนิยมที่มีหัวใจ หลักการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำจะพิจารณาจากข้อหนึ่งครับการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ข้อสองผลิตภาพแรงงานและข้อสามอัตราเงินเฟ้อครับ ซึ่งทั้งสามสิ่งนี้มีครบอยู่ในร่างพรบฉบับนี้แล้วครับที่มาตราที่สิบสามได้กล่าวว่าให้ยกเลิกความในมาตราที่แปดสิบเจ็ดแล้วใช้ข้อความต่อไปนี้แทนในร่างนี้นะครับมาตราที่แปดสิบเจ็ดในการพิจารณากำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำและอัตราค่าจ้างขั้นต่ำพื้นฐาน ให้คณะกรรมการค่าจ้างกำหนดอัตราค่าจ้างโดยอัตราการเพิ่มประจำปีไม่น้อยกว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการสภาพัฒน์ หรืออัตราเงินเฟ้อตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์ตามแต่ว่าอัตราอัตราใดมากกว่า และย่อหน้ารองสุดท้ายนะครับใน ร่างของฉบับนี้นะครับ ก็ ในการพิจารณากำหนด อัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานและค่าจ้างตามแต่ประสบการณ์ให้คณะกรรมการค่าจ้างกำหนดให้ค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน เพิ่มไม่น้อยกว่าร้อยละหนึ่งต่ออายุงานหนึ่งปีของค่าจ้างขั้นต่ำที่ประกาศในปีนั้นและในกรณีที่ลูกจ้างรับค่าจ้างในอัตรามากกว่าค่าจ้างขั้นต่ำให้ลูกจ้างรับค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานเพิ่มไม่น้อยกว่าร้อยละหนึ่งต่ออายุงานหนึ่งปีโดยคำนวณจากอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่ประกาศในปีนั้นๆนะครับ นี่นะครับครบทั้งสามองค์ประกอบตามหลักการในเว็บไซต์นะครับทั้ง จี ดี พี ผลิตภาพแรงงานและอัตราเงินเฟ้อนะครับแถมยังปรับขึ้นในทุกปีโดยอัตโนมัติด้วยนะครับขอเอาสไลด์ลงได้นะครับ และหากพิจารณาตามมาตราสามของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ ที่ให้นิยามนายจ้างครอบคลุมถึงภาครัฐ ในข้อสามเราลูกจ้างรายเดือนของข้าราชการทุกกระทรวง ไม่ใช่แค่เฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงครู ทหารตำรวจข้าราชการก็จะได้รับการคุ้มครองในทันทีครับมีขวัญกำลังใจในการทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนทำให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงหรือไม่ครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่จะคุ้มครองก็คือเหล่าคุณหมอทั้งหลายนะครับและเหล่าพยาบาลนะครับที่เป็นแรงงานด้านสุขภาพดูแลรักษาคนไข้ทั่วประเทศนะครับบรรจุเป็นข้าราชการในปัจจุบันด้วยทั่วนี้นะครับท่านประธาน มีแพทย์จำนวนมากที่ทำงานหนัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือตก สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันนะครับ หรือแม้กระทั่งสมัยที่ผมเรียนหนังสือนะครับเพื่อนผมเป็นแพทย์ เขามาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาโดนควงเวรแพทย์ intern นะครับสามสิบหกชั่วโมงบ้างสี่สิบแปดชั่วโมงบ้างเราฟังแล้วก็แบบอุ๊ยตกใจโอ้เหนื่อยแทนเลยครับว่า ทำงานขนาดนี้ลงไปได้ยังไงนะครับ การทำงานต่อเนื่องยาวนานแบบนี้นะครับก็จะทำให้เกิดความเหนื่อยล้าและความเครียดสะสมต่อสุขภาพ คุณหมอเองนะครับที่เป็นอาจารย์ด้านสุขภาพ ของคนไทยทั่วประเทศนะครับให้คนไทยมีอายุยืนยาวแต่ตัวเองกลับต้องมาอายุสั้นนะครับเพราะทำงานหนักจนหลายท่านก็ลาออก จากระบบไปแล้วหรือไม่ก็เสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวบ้างหรือหลับในขณะขับรถ บ้างนะครับจนรถชนเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเกิดได้รับความคุ้มครองจากร่างพรบแรงงานฉบับนี้นะครับรวมถึงลูกจ้างภาครัฐ ก็จะได้รับค่าตอบแทนถ้าทำงานหนักเกินกว่า สี่สิบ ชั่วโมงตามตามมาตราเจ็ดที่ทำให้ผู้บริหารต้องจัดกำลังพล ให้เหมาะสมกับสถานภาพทางการเงินของสถานพยาบาลนั้นๆนะครับ ก็จะทำให้ชั่วโมงการทำงานแสนหนักนั้นนะครับลดน้อยลงทำให้สุขภาพกายสุขภาพใจของหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับดีขึ้นเขาก็จะได้อยู่กับครอบครัวที่เขารักไปอีกนานๆมีอารมณ์แจ่มใสด้วยครับ ท่านประธานครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในวันนี้ ร่างกฎหมายฉบับนี้เพื่อนสมาชิก พรรคก้าวไกลได้เสนอไปนั้นจะได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ขอบคุณครับ